สะออนเด้ ของขวัญพิเศษแล้วหนึ่งคนน่ะสะบัดผมพร้อม
หาดอกไม้ครับ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอก
ต้อนรับเดือนแห่งความฮัก จัดเซอร์ไพรส์ขอแต่งดอง ซึ่งก็บ่แม่นไผไกลคือหนุ่มลาวอาโล่ที่ได้ขอธัญญ่าสาวไทย หรือหลายคนรู้จักกันธัญญ่าอาร์สยามนักร้องเสียงดีไทย ที่ได้คบหาเบิ่งใจกับหนุ่มลาว
มั่นหมายได้ละ
มันหมาย มันพี่เนี่ยนะ
มันผู้นี้มันผู้นี้
เอ้าว่ามันของพี่
เอามัน
เวลาผ่านไปไวซะเหลือเกิน ประจวบเหมาะ หนึ่ง ปี ในมื้อฉลองครบรอบ หนึ่งร้อยหกสิบห้า วันของหนุ่มอาโล่ก็จัดเซอร์ไพรส์ขอสาวธัญญ่าแต่งดองอย่างน่าฮักและอบอุ่น ซึ่งสาวธัญญ่าก็ตอบตกลง โดยอาโล่ก็ได้ลงแคปชั่นสั้นๆว่า ฮ่าฮ่าฮ่า บ่บอก she say yes ซึ่งสาวธัญญ่าก็ได้โพสต์เช่นเดียวกันว่าข้อยตกลง ติดตามความฮักโมเมนต์ดีๆ และเรื่องงามยามดีของคู่นี้บ่าวลาวสาวไทย ไปพร้อมๆกัน ยินดีนำทั้งคู่ฮักแพงกันตลอดไปเด้อ